สวัสดีครับ ผม Lungtim ในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำสิบชุดแข่งสวยๆน่าใส่ในเกม eFootball สองพันยี่สิบสี่ กันนะครับ พร้อมวิธีการหาชุดแข่งนะนะทุกคน จะมีชุดไหนบ้างนะ เราไปดูกันเลยครับ แต่ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ มาดูกันที่ชุดแรกเลยนะทุกคน ก็จะเป็นชุดเหย้านะครับผม จะเป็นสีแดงนะ ส่วนชุดเยือนก็จะเป็นสีดำนั่นเองนะทุกคน ในส่วนของชุดนี้นะครับผม ก็จะเป็นชุดสีดำนะที่สวยนะทุกคน ถ้าใครชอบก็ไปดูวิธีการหาชุดกันเลยนะทุกคน ก็ตามนี้เลยนะครับผม มาดูกันที่ชุดที่สองนะทุกคน ชุดเหย้าก็จะเป็นชุดสีแบบสีแดงเลือดหมูนะครับผม แดงออกแบบจะดำๆนะทุกคน ส่วนชุดทีมเยือนก็จะเป็นชุดสีชมพูนั่นเองนะ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับผม ใครที่ชอบชุดสีชมพูนั่นเองนะทุกคน มีลายด้วยนะครับผม เป็นชมพูเข้มกับชมพูอ่อนนะ ถ้าใครชอบชุดแบบนี้ก็ไปดูวิธีการหากันเลยนะครับผม มาต่อกันที่ชุดที่สามนะทุกคน ชุดเหย้าก็จะเป็นชุดสีน้ำเงินนั่นเองนะ คอเสื้อเป็นสีขาวนะครับผม ส่วนชุดเยือนก็จะเป็นสีขาวนะทุกคน มีแถบเป็นสีเหลืองกับสีน้ำเงินนะ อันนี้ก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะครับผม สำหรับชุดสีขาวนะ ถ้าใครชอบก็ไปดูวิธีการหาชุดนี้กันเลยนะทุกคน มาต่อกันที่ชุดที่สี่นะทุกคน ชุดเหย้าก็จะเป็นสีขาวกับสีเขียวนะครับผม ก็จะเป็นลายๆเหมือนลายตารางนะทุกคน อันนี้ก็สวยดีนะ ส่วนชุดเยือนก็จะเป็นสีดำกับสีน้ำเงินนั่นเองนะทุกคน สีฟ้านะครับผม น่าจะเป็นสีฟ้านะทุกคน เป็นลายๆนะ ก็แปลกดีนะทุกคน ถ้าใครชอบชุดแบบนี้ก็ไปดูวิธีการหากันเลยนะครับผม มาต่อกันที่ชุดที่ห้าเลยนะทุกคน ชุดเหย้าก็จะเป็นสีขาวสลับกับสีดำนะครับผม อย่างละครึ่งนะ กางเกงสีดำนะทุกคน อันนี้ก็สวยดีนะครับผม ส่วนชุดเยือนก็จะเป็นสีขาวล้วนๆเลยนะทุกคน ถ้าใครชอบแบบนี้นะ ก็ไปดูวิธีการหาชุดนี้กันเลยนะทุกคน ไปดูกันเลยครับผม มาต่อกันที่ชุดที่หกนะทุกคน ชุดเหย้าก็จะเป็นสีแดงเข้มๆนะครับผมเหมือนแดงเลือดหมูนะตัดกับสีน้ำเงินเข้มๆนั่นเองนะทุกคน คล้ายๆของชุดบาซ่าเลยนะ ส่วนชุดเยือนนะครับผมก็จะเป็นสีดำกับสีแบบโอ้โหหลากหลายสีมากเลยนะทุกคน เป็นลายๆแบบนี้นะครับผม ผมว่ามันก็แปลกก็สวยดีนะสำหรับชุดเยือน ถ้าใครชอบชุดนี้แล้วก็ ไปดูวิธีการหาชุดนี้กันเลยนะครับผม มาต่อกันที่ชุดที่เจ็ดเลยนะทุกคน ชุดนี้ก็จะเป็น สีเหลืองกับสีน้ำเงินนะครับผมเป็นลายตัดกันนะแนวนอนนั่นเองนะทุกคนกางเกงสีขาวนะครับผมสำหรับชุดเหย้านะก็สวยดีนะทุกคน เหมือนลายผึ้งเลยนะทุกคนดูเผินๆนะครับผม ส่วนชุดเยือนก็จะเป็นสีเหมือนสีม่วงนะ สีแดงแบบ แดงม่วงๆนะทุกคน กางเกงสีขาวนะครับผม ถ้าใครชอบชุดนี้ก็ไปดูวิธีการหาชุดนี้กันเลยครับผม มาดูกันที่ชุดที่แปดนะทุกคน ชุดเอลก็จะเป็นสีแดงตัดกับสีส้มนะครับผมอย่างละครึ่งนะ อันนี้ก็ดูสวยดีไปอีกแบบหนึ่งนะทุกคน ส่วนชุดเยือนนะครับผมก็จะเป็นสีขาวล้วนๆเลยนะทุกคนก็จะมีแถบสีแดงปะปนบ้างนะ ถ้าใครชอบชุดแข่งนี้แล้วก็ ไปดูวิธีการหากันได้เลยครับผม มากันที่ชุดที่เก้าแล้วนะทุกคน ชุดนี้ผมชอบมากๆเลยนะทุกคน ผมว่ามันสวยดีมากเลยนะ ชุดเหย้าก็จะเป็นสีขาวกับสีเขียวนะครับผม เป็นลายตัดกันแบบนี้เลยนะทุกคน อันนี้สวยมากๆเลยนะ ส่วนชุดเยือนก็สวยไม่แพ้กันนะทุกคน เป็นสีดำแล้วก็มีแถบสีเขียวๆอ่อนๆนะครับผม เหมือนสีฟ้านะ เหมือนแบบสีฟ้าเรืองแสงอย่างนี้ทุกคน อันนี้สวยมากๆเลยนะ ส่วนตัวผมชอบมากๆเลยนะทุกคนสำหรับชุดนี้นะ ถ้าใครชอบก็ไปดูวิธีการหากันเลยครับผม เรามาดูกันที่ชุดสุดท้ายนะทุกคน ชุดแข่งที่สิบนั่นเองนะครับผม ชุดเหย้าก็จะเป็นสีดำตัดกับสีม่วงนะครับผม เป็นลายๆแบบนี้เลยนะทุกคน กางเกงสีดำนะ นี้ก็สวยไปอีกแบบนะทุกคน สีม่วงตัดกับสีดำนั่นเองนะ ส่วนชุดเยือนนะทุกคน ก็จะเป็นสีแบบ เขาเรียกว่าสีอะไรทุกคน เม้นบอกผมหน่อยนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนว่าเขาเรียกว่าสีอะไรนะ ก็สวยอีกแบบนึงนะทุกคน เหมือนกับสีน้ำเงินจางๆนะครับผม จะฟ้าก็ไม่ฟ้า จะสีน้ำเงินก็ไม่สีน้ำเงินนั่นเองนะ กางเกงสีขาวนะ ก็สวยไปอีกแบบเหมือนกันนะทุกคน ถ้าใครชอบชุดนี้ก็ไปดูวิธีการหากันเลยครับผม ก็ครบหมดทั้ง สิบ ชุดแล้วนะทุกคนสำหรับชุดแข่งสวยๆน่าใส่ใน eFootball สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะ เพื่อนๆชอบชุดไหนบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะทุกคน และคลิปหน้าอยากให้ผมทำชุดแข่งแบบไหนนะทุกคน อยากให้ผมทำสีไหนหรือว่าทำแบบไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน สวัสดีครับ